โอ้ เฮ้ย นี่มันนักทำลายหิน เอ้ย แล้วก็การเล็งค่อนข้างดีนะ นี่นี่ดูดิ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับนายโอเค ไป ก่อนอื่นเราก็ไปหาอานกัน อันนี้ผมจะทำเป็นอานแมมมอสกับอานแรดนะ เพราะว่าเราจับมาแล้วผมก็อยากจะลองขี่มันนะ อ่า เดี๋ยวขอลองดูในหีบก่อนละกัน ว่ามันมีหรือเปล่า หีบนี่เหมือนจะมีอานแรดนะทุกคน แต่ว่า อาน เออ อานแมมมอสน่าจะไม่มี นี่ไง อันนี้อานแรด โอเค ไหนอันไหนไม่ได้ใช้เราก็นี่เก็บไปเลย ส่วนอานแมมมอสเนี่ย เราจะต้อง craft เอาใหม่ ไหนขอหาก่อนละกันว่าผมได้เรียนรู้บูปินมาหรือยัง น่าจะเรียนมาแล้วนะ แมม อ่า เรียนมาแล้ว ขอหาก่อนเหมือนจะขาดไฟเบอร์ <laughs> ทุกคนคงคิดว่าผมรู้ได้ยังไงว่าขาดอะไร เพราะว่าผมเนี่ยเข้าเกมมาแล้วก็ทำแบบนี้ซ้ำๆประมาณสามรอบแล้ว เกมมันก็เด้งไง มันทำให้แบบไม่ได้ save จุดเดิมไว้นะ เออ อันที่จริงนี่ผม craft อานอะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว แต่ผมก็ต้องมา craft ใหม่ เพื่อให้น้องๆดูกัน โอเค ไปกันเลยดีกว่า มาทีนี้เราก็ได้อานแล้ว มันอาจจะเป็นบางจุดก็ได้นะ เพราะว่าตอนที่ผมค้างเนี่ยผมเดินมาเนี่ย แถวๆเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยแถวๆเนี้ยเนี่ยทุกคนแล้วมันก็หลุดออกไปเลย ผมอ้อมก็แล้วกัน <laughs> ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวไหมนะ แต่ว่าขอเป็นสายมูเตลูก่อนแล้วกันนะ อ้อมเอาดีกว่า อันนี้ตัวอะไรเนี่ย อันนี้เป็นแมมมอส อ่า แมมมอสก็จะใส่เป็นอานอันนี้ โอ้ย แมมมอสมีการแบบเปลี่ยนร่างได้ด้วยแฮะ โอ้ตัวใหญ่มากนะทุกคน ทำไมตอนผมมองมันดูตัวเล็กวะ แต่พอแบบมาได้ขี่จริงๆนี่ตัวใหญ่กว่าทีเล็กกว่าตัวอะไรอีกเหรอเนี่ย อุ้ยตัวใหญ่มาก อุ้ยใหญ่กว่ากีก้าอีกว่าทุกคน เดี๋ยวขอดูท่าหน่อย โอ้ นี่มันเป็นท่าทุบนะ ผมขอไปลองกับเอ่อดัมดัมมี่นะ โอ้โห หนึ่งหาดัมมี่ไม่เจอ เค สี่พัน ท่าทุบหกพัน ตัว ซี มีไหม ตัว ซี control อะไรไม่มีนะทุกคน เฮ้ย ตัวมันใหญ่มาก หืม ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากจับสักหลายๆตัวนะ เอามาวิวัฒนาการนะทุกคน อ่า ต่อไปก็เป็นเจ้าแรดของเรา มีน้องๆเตือนมาเหมือนกันว่าไอ้เจ้าแรดเนี่ยบอสแรดนะ มันแบบมันโหดมาก มันมีหลายร่าง แต่ว่าผมไม่เคยเห็นสักทีผมก็อยากเห็นเหมือนกันนะ มันเป็นยังไงอะ อุ้ย อย่าติด อย่าติด โดโดเล็กเราในตัวแดงดีจังเลยนะ พอเปิดแบบไอ้นี่แล้ว โอ้ย วงเลี้ยวมันทำไมมันกว้างจังเลยวะแรดตัวเนี้ย ผมจะทำยังไงกับมันดี เออ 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 โอ้โห ชนนู่นชนนี่ <laughs> ไม่ถึงดัมมี่สักทีหรอกว่าวันเนี้ย โอเค ถึงยัง เออ เออ โอเค อุ้ย แรงอยู่ เริ่มมาก็แรงอยู่ แต่ว่าเหมือนจะมีแค่ท่าตีอย่างเดียวนะ อ่า สุดยอด สุดยอด โอ้โห ผมไม่ได้จัดไดโนเสาร์เลยว่ะทุกคน ผมต้องขอโทษด้วยจริงๆนะ ไม่ได้จัดให้ดูเลย เอ้ย เออ ถูกแล้ว ไม่ได้จัดให้ดูแบบ ดูมีความเรียบร้อยนะ อืม เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจะจัดให้เป็นโซนหน่อยละกัน แต่ว่ากีก้าผมจัดไปแล้ว นี่ เอามาอยู่ริมๆนี่แหละกีก้า เพราะว่าตัวมันใหญ่ บ้านเราก็ใหญ่ โอเค ไปกันเลยดีกว่า ถ้าน้องๆแสบตานี่ก็คอมเมนต์มาบอกผมได้นะ <laughs> หรือว่าน้องๆชอบแบบนี้ แต่ว่าพี่เนี่ยแสบตาเหลือเกิน เดี๋ยวเราไปกันทางไหนเนี่ย เออ มังกรน่าจะอยู่แถวทะเลทรายนะ ถ้าจำไม่ผิด เออ เพราะว่าทะเลทรายเนี่ยผมเห็นมังกรค่อนข้างเยอะ ไอตัวที่ผมจะจับเนี่ยก็เป็นมังกรตัวสีฟ้านะ ที่ไม่ใช่มังกรกระดูกนะ เราต้องหาแบบหาทำเลดีๆที่จะทำให้มันติดขื่อเรานะ ไม่งั้นเราก็จะต้องเออคราฟเป็นสิ่งกีดขวางพวกประตงประตูอะไรพวกนี้นะทุกคน แต่นี้ผมไม่ได้คราฟมาไง ผมไปบินหามังกรก่อน โอเค เราก็ว้าร์ปไปเลยละกัน เพราะว่ามันช้าแล้วนะ ไปลุยกันเลย เอาล่ะ ตอนนี้เราก็ได้อยู่โซนที่เจ้ามังกรมันเกิดกันแล้วนะ มันก็จะชอบเกิดแถวๆนี้นะทุกคน เมื่อกี้นี่เหมือนผมจะเห็นแบบว่า เป็นอะไรปีกๆอยู่ใต้นี้นะ เออ มีหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอลองมุดเข้าไปดูหน่อยละกัน อ้าว ได้ยินเสียงอยู่ ทุกคนได้ยินกันไหม เอ้ย มันมีนี่ว่า มันเป็นตัวติดบั๊กอยู่ในนี้นะ เออ ผมอยากลองแทงหน่อยว่ะ อ๋อ มันเป็นมังกรบอสนะทุกคน เราก็ทำอะไรมันไม่ได้นะ เพราะว่ามันไม่มีค่าสลบ โอเค งั้นเราก็เปลี่ยนเป้าหมาย ไปหาเจ้ามังกรตัวอื่น เอ้ย โดมินัสเล็กก็น่าสนใจนะ เหมือนไอตัวนี้จะเวลห้าสิบด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอจับไอตัวนี้ก่อน เอ้ย นี่ไงเราเจอมังกรกันพอดี โอเค ขอจอดไว้ก่อนละกัน เฮ้ย เหมือนมันจะขึ้นมาได้ว่ะ ผมจอดไว้ตรงนี้นี่มันขึ้นมาได้ แล้วมันจะมากวนเราไหมเนี่ย เอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งขึ้นมา ยังไม่ถึงคิวเอง ยังไม่ถึงคิวเอง ไม่ใช่อะไรหรอก ผมกลัวกิฟฟินผมมันจะแบบว่าไปฆ่าเอาไง เพราะว่ากิฟฟินเราเนี่ยโหดมาก โอเค เดี๋ยวผมพากิฟฟินกลับบ้านก่อน ไปกลับบ้านไป เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยเรียกมาเป็นเจ้าแมงป่องนะ แมงป่องอยู่ไหน พลอมบอล แมงป่องเราน่าจะชื่อว่าสกอร์เปียน ผมก็ไม่ได้นี่ไว้เลย นี่ติดดาวไว้เลยนะทุกคน จะได้เจออยู่บนบน อ่า มาแล้ว มา ผมยังไม่ได้เอาอาหารมาด้วยว่ะ แต่ไม่เป็นไร โอ้ยโอ้ยโอ้โห สไลด์ ทุกคนมองเห็นกันไหม อ่า ค่าสลบขึ้นแล้วนะทุกคน แต่เราต้องค่อยๆตีมันนะ เพราะว่าเลือดมันค่อนข้างจะน้อย โอ้ยโอ้ยโอ้ย มึงก็อย่าเพิ่งไถกูร่วงดิ เฮ้ย เหมือนสองทีก็ร่วงแล้วมั้งเนี่ย ค่าสลบขึ้นเยอะมาก มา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  ร่วงแล้วเรียบร้อย เออ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวผมขอกลับไปที่บ้านก่อนละกัน ไปเอาพวกอาหารมาตุนไว้ให้เยอะๆเลยนะ เพราะว่าตอนนี้ผมไม่ได้เอาอาหารมาเลย เอ้ย มีหมวกด้วยมันใส่ได้ไหมอ่ะ เอาใส่ไม่ได้ ผมอยากให้มันใส่ได้จัง โอเค เดี๋ยวผมมานะทุกคนไว้เจอกันตอนเช้าเลยละกัน นี่อันนี้ก็บรรยากาศบ้านเราตอนกลางคืนนะ เผื่อใครอยากจะเห็นนะ ดูดิแสงสีเสียงอะไรเต็มไปหมดเลย <laughs> โอ้ยสวยสวยสวย นี่มีต้นคริสต์มาสด้วย ให้มาชมบรรยากาศตอนกลางคืนบ้างนะ เผื่อว่ามีใครอยากเห็นแล้วดูแกะตัวนั้น <laughs> แกะมันลอยได้ปะเออ แกะเป็นผีป่ะเนี่ย มา มาเอาอาหารกัน แล้วเดี๋ยวเราก็จะว้าวกันไปเลย อาหารน่าจะอยู่ตู้นี้ โอเค เอาวันนี้ผมเอามาสี่อันละกัน น่าจะจับไม่เกินสี่ตัวแล้วนี่แหละ โอเค อ่ะ อยู่ไหนแล้ว อินโดมินัสเล็กของเรา ไม่ใช่ว่าตายไปแล้วเหรอ เหมือนตอนแรกมันจะอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอน้องๆ เห็นกันไหม หรือว่ามันหายสลบไปแล้ววะ เฮ้ย มันหายไปได้ไงวะ ทุกคนจำได้ไหม เหมือนมันจะคุ้นๆอยู่ตรงนี้นะ ใช่ไหม เออ มันเหมือนมันคุ้นๆอยู่ตรงนี้นะ หายไปได้ยังไง เออ เป็นงงเหมือนกัน โอเคโอ้ย ไอแมงป่องเรามีพรอมคอด้วยนี่ว่ะ ขอยึดก่อนละกัน ยึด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  นี่อ่านอะไรเนี่ย อ่าน เออ พลอม โกเลม อ๋อ เออ น่าสนใจ น่าสนใจ โกเลมก็เป็นตัวที่น่าสนใจที่จะจับมากเลยนะทุกคน หรือว่าจับโกเลมดีวะ นี่มันอยู่ตรงนี้ นี่นี่นี่ แต่มันเวลน้อยมากเลยว่ะ ผมแบบก็อยากได้เวลที่มันแบบเยอะๆหน่อยอ่ะ เพราะว่าเวลน้อยอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันโดนเราตีก็ตายนะ โอเค ถ้าผมใช้เป็นเจ้าแมงป่องนี่น่าจะหาแบบมังกรได้ไม่ทั่วถึง อาจจะเปลี่ยนเป็นกิฟฟินมาบินก่อน แต่ว่าตอนนี้เราเจออินโดมินัสเล็กเวลหกสิบ เออ มาเลย กัดมาเลย ครั้งนี้แหละไม่ให้หนีแน่นอน เอ้ย สามทีน่าจะร่วงแล้วล่ะทุกคน ไอตัวเมื่อกี้นี้สองที เพราะว่าไอตัวเมื่อกี้นี้เวลห้าสิบเองนะ ไอตัวนี้เวลเยอะหน่อย เอ้ย สี่ทีนี่หว่า มันอึดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย มาล่วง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 ยังไงก็ล่วง อ่าล่วงแล้วเป็นที่เรียบร้อย ผมจะจัดการอย่างรวดเร็ว เอาผมลืมเอาอาหารมา ให้กินน้ำยาหิวไปก่อนแล้วกัน ปล่อยให้รอจนท้องร้อง มา อาหารอยู่ไหน เอามาหนึ่งชิ้นปาบปาบ ไหนไหนไหนขอใส่หน่อย อย่าเพิ่งมีตัวอะไรมากัดเลย ง่ำ เรียบร้อย ต้องใช้อานไหมเนี่ย เอ้ย สวย ไม่ต้องใช้อาน สวยเลย โอ้โห เยี่ยมเลย ขอปั๊มเวลหน่อยละกันนะ ไหนขอดูดิมีท่าอะไรบ้างเนี่ย คำราม อ่า โอ้ย โดมินัสเล็กผมอยากได้เป็นตัวสีขาวมากกว่านะ อันนี้เป็นล่องหน อ้าว ล่องหน แล้วมันออกล่องหนยังไงอะ อ้าว กูจะออกล่องหนยังไงก่อน กดล่องหนได้แต่กดออกไม่ได้นะทุกคน เออ เอากดออกไม่ได้จริง ไม่เป็นไรงั้นเราก็ล่องหนไปอย่างนี้แหละ ไอเราก็จะอยู่แบบล่องหน <laughs> ไม่มีใครมองเห็นเรานะ เออ ขนาดผมยังมองไม่เห็นเลย เอ้ย นี่ไงมาแล้ว อ๋อ สงสัยมันจะหลุดเองแล้วมั้ง โอ้ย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 ห้ามห้าม ช่วงนี้ผมไม่อยากทำอะไรกระโตกกระตากเลยนะ เพราะว่ากลัวเกมมันเด้ง สาเหตุเนี่ยผมจากที่มีประสบการณ์มานะ ก็คือหนึ่งเลย เราแบบ เออ ข้อมูลของ Ark มันเยอะนะทุกคน พวก mod พวก map ที่เราเล่นอะไรพวกเนี้ยเนี่ย มันเยอะ แล้วบางทีคอมเรามันรับไม่ไหวนะ มันก็จะเกิดอาการ เออ ไอเกม shooter ได้ อย่างที่สองก็คือ mem เรามันเต็มนะ ไอ mem เราที่เอาไว้เก็บเนี่ย เอาไว้เก็บเกม Ark เนี่ย มันเต็ม มันไม่เต็มหรอก แต่ว่ามันเหลือพื้นที่น้อยนะ ผม ผมว่าแนะนำนะ ถ้าใครเผื่อไว้ได้นะ ให้เผื่อไว้สักสองร้อยจิกนะทุกคน มันถึงจะลื่นๆ ถ้าเผื่อไว้น้อยเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ โอเค ขออัพหน่อย ไหนดูซิ เจ็ดหมื่น โอ้ย โดมินัสเล็กเนี่ยขอเลือดเยอะๆหน่อยละกันนะ กลัวตายว่ะ speed ผมคงไม่เอาเยอะมากมายหรอก เอาประมาณนี้พอ แล้วก็ damage เลยละกัน จัดไป ปาบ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  ไหน เดี๋ยวเราจะลองวัดกับอีกาตัวนั้นดูนะ โอ้ย อีกาตัวนี้มัน มัน มัน มันไอ้นี่เยอะอยู่นะ แต่ผมว่าเราสู้ได้อะ ของ่ำทีนึง โอ้โห สู้ได้ สู้ได้ก็จริง แต่ว่ามันรีเลือดไวมากเลยอ่ะ เราต้องกัดมันทีๆ ห้ามปล่อยนะ กัดไป โอ้ย แป๊บเดียวมันรีเลือดแล้ว เฮ้ย กูว่ากูกัดทีแล้วนะเนี่ย โอ้โห แบบนี้มันจะตายไหมเนี่ย โอ้ย ผมว่าแบบนี้มันไม่มีวันจบหรอกทุกคน ไม่มีวันจบหรอกจริงๆ โอ้ย แล้วมันก็ตามกัดผมไง เฮ้ย เองจะไปไหนก็ไปดิ เฮ้ย ก็ตามกัดอะไรวะเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เล่นตัวหน่อยมีคนมาตามตื้อเรา โอ้โห ขึ้นไม่ได้ปะ เอ้ย กูไม่อยากยุ่งกับมึงแล้ว มึงมันขี้โกงเกินไป ไหนผมขออัพเป็น speed หน่อยละกัน เอ้ย ไม่ใช่ speed ดิ เอ้า มันช็อตผมร่วงอีก โอ้ย เราคงต้องเรียกให้แมงป่องเรามาช่วยแล้วเนี่ย โอ้โห มันซัดผมมาไกลมาก ไม่เอาแมงป่องแล้ว เอาตัวนี้เลยดีกว่า มาช่วยหน่อย ช่วยหน่อย โอ้ย โอ้โห อินโดมินัสเล็กกูร่วงแน่ ซัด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  โอเค ไอหานี่ <laughs> เกือบร่วงนะทุกคน โหดีนะ ได้ลูกพี่แบบ ลูกพี่แดงมา เอ้ย เอ้ยเอ้ย อย่าแหลกนะ อย่า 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 กูว่าไปแล้วแน่เลยทุกคน ดูจากทรงเกม shooter
One hour later.
เอาล่ะทุกคนเรามาหามังกรกันต่อดีกว่านะ อ่า ตอนนี้ผมก็กลับมาแล้ว หลังจากที่เกมหลุดไปเป็นครั้งที่ หนึ่งพันสองร้อย สามแสนหกหมื่น <laughs> เออ เยอะมาก เยอะเกินไปแล้วมั้งเนี่ย โอเค ไปหากันดีกว่า นั่นไง เจอแล้ว ไอ้เจ้าตัวนี้ผมจะใช้เป็นแมงป่องแล้วกัน ค่าสลบถามว่าเยอะไหมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมจะพาอินโดมินัสเล็กกลับบ้านก่อน เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเวลยังไม่ตันนะ เดี๋ยวมันจะตายเอาซะก่อน โอเคกลับไปก่อนเลย อ่า แล้วผมก็ค่อยเรียกแมงป่องมาละกัน ไป ทีนี้แหละ เราจะได้มีมังกรแบบจริงๆจังๆ อันนี้พูดเผื่อไว้ก่อนนะ เผื่อจับได้ แต่ถ้าจับไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะทุกคน ผมจะล่อให้มันไปข้างล่างแล้วกันนะ เพราะว่า เออ ข้างล่างมันแบบ พื้นที่บินมันน้อยนะทุกคน มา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  ก่อนอื่นเราต้องไปซอหน้าซอตาก่อน อ่า ซอหน้าซอตาเรียบร้อย จับ เอ้ย ได้อยู่ ผมขอลงไปข้างล่างนะ โอเค ลงมาลงมาลงมา เออ ตามมาตรงนี้เลย นี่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  นี่ โอ้ย ตายซะงั้น โอ้โห สงสัยเจอไอ้นี่แน่เลยอ่ะ ไอ้เจ้ากีก้าตัวนั้น มันทำผมร่วงแล้วผมก็เผลอไปตีซะตายเลย แป๊บนึงนะ ผมขอพาลูกพี่ไปจัดการก่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตายแล้วเราก็หาใหม่นะทุกคน ไม่ต้องซีเรียส มา โอ้เองนี่มันตัวป่วนจริงๆเลยนะ เออ ไอ้เจ้านี่นี่ มาทีนี้เราคงจะต้องหากันใหม่แล้วล่ะทุกคน เดี๋ยวผมขอตั้งไอ้เจ้านี่ของผมเป็น Aggressive ก่อนละกัน Your Target ละกัน เผื่อใครมา เพราะว่าผมจะเรียกเป็นกิฟฟินไปบินไปหาแหละ ไม่งั้นนี่บอกเลยนานแน่ๆ ถ้าเราพาไอ้เจ้าแมงป่องหาเนี่ย ไม่รู้จะเจอเมื่อไหร่นะ ไปบินหาเลยดีกว่านะ เร็วๆ มันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละทุกคน มังกรตัวตั้งใหญ่หาไม่ยากหรอกถูกไหม ถ้ามันแบบถ้ามันมาอย่างเงี้ยมันจะมีเสียงกระพือปีกแบบบลึบบลึบบลึบนะ เฮ้ย ไอแถวนี้แบบสัตว์บินเยอะมาก มีอะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้เป็นกิฟฟิน เหมือนตรงนั้นก็จะมี โอ้ กิฟฟิน เอ้ย แถวนี้กิฟฟินเต็มไปหมดเลยเว้ย มีแต่กิฟฟินนะทุกคนแถวนี้ กิฟฟินเราไม่เอา เราอยากได้มังกร มังกร มังกร มังกรของเราจะมีไหมน้อเนี่ย เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย ไวเวิร์นก็ได้ เอา ทุกคน มันเป็นไวเวิร์นบอสนี่หว่า เออ ถ้าเป็นไวเวิร์นธรรมดาอย่างเงี้ยผมจับไปแล้วเนี่ย อันนั้นอะไรอ่ะ อยู่ใต้นี้ เป็นกิฟฟินโครงกระดูก มันอยู่ใต้นี้มันก็จับง่ายก็จริงนะ แต่ว่าผมยังไม่อยากได้กิฟฟินโครงกระดูกตอนนี้นะทุกคน ผมอยากได้เป็นมังกรนะ ต้องมังกรเท่านั้น ไหนดูซิ โอ้ นี่บอสคิงคองเรายังไม่ได้ลองเอาแบบ เอาตัวอะไรมาทุบเลยนะ ลืมไปว่ามีบอสคิงคองด้วยนี่นะ ผมก็นึกออกแต่ไอ้บอสหมีอย่างเดียวเลย <laughs> เพราะว่าบอสหมีมันเด่นนะทุกคน โอ้เดี๋ยวนี้กิฟฟินเยอะมาก ไม่มีมังกรเลยเหรอ ขอมังกรได้ไหม ไปแล้วก็หาต่อไปเรื่อยๆชิวๆ วันนี้ผมมาพาทุกคนชมไดโนเสาร์ อุ้ย พวกนี้แบบ drop เกิดกันเยอะมากนะ หูยี่เต็มไปหมดเลย โอ้ นี้มีอะไรเนี่ย ไอโดมินัสเล็กเกิดเยอะแถวนี้ เออ แล้วก็มี มีนก มีนก อ่า มีอะไรอีกไหม มังกรหาไม่เจอแฮงงั้นเอางี้ละกัน เดี๋ยวผมขอวาร์ปไปตอนที่เจอเลยละกันนะ น้องๆจะได้ไม่ต้องเสียเวลากันเนาะ โอเค ไปลุยกันเลย เฮ้ย ก่อนไปนี่นี่นี่ดูบอสช้าง อันนี้ก็ยังไม่ได้ลองนะ แม่งเลือดเยอะกว่าบอสหมีอีก จะบ้าตายนะทุกคน เอาล่ะทุกคน ตอนนี้ผมก็เจอแล้วนะ เป็น prome dragon เวลเก้าสิบ อ่า เวลกำลังดีเลย ไป เวลดีขนาดนี้เราก็ต้องหาแบบมองดีๆในการจับแล้วล่ะ นี่อะไรเนี่ย อะไรมันถูกยิงมาเนี่ย มันไม่ได้ถูกยิงนี่หว่า มันคือไอ้นี่นะ raptor นะ เออ หล่นลงมาก็นึกว่าถูกยิงลงมา โอเค ผมขอหาที่จอดก่อนละกัน ที่จอดที่จอด เอาจอดตรงไหนที่มันแบบ ไม่มีตัวอะไรมากวนเราดิ ไอตัวนี้บอสไปะเนี่ย โอ้ย <laughs> ตกใจ เอ้ย มังกรเองอย่าเพิ่งรีบบุกดิ ยังไม่ได้เรียกแมงป่องมาเลย รีบบุกจัง ผมกลัวเจอกิฟฟินผมกัดตายเอานะ กิฟฟินผม passive อยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ ไอแถวนี้มีคนไหมเนี่ย อ๋อ ไม่ค่อยมี เอาเป็นตรงนี้เลยละกัน อ่า ขอเข้ามาแอบในนี้ก่อนนะ อ่ะ อยากเข้ามาก็เข้า อยากเข้ามาก็เข้า โอ้ย โอ้โหย อยู่นี่แหละไม่ให้ออกด้วย เอาจอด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  โอเค จอดแล้วเรียบร้อย ผมขอลงแล้วก็กด passive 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 โอเค passive เรียบร้อย มามังกรผมจัดการเองแล้วกัน นี่ผมแทงเองเลยนะทุกคน อืม แทงเองแม่งเลย ดี ดีที่ติดคือ จะไปไหน ติดอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวผมขอเรียกตัวอะไรมาบังดิ เฮ้ย แล้วอะไรมาสลบอยู่ตรงนี้เนี่ย เฮ้ย มันจะออกไม่ได้นะทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมขอเรียกตัวอะไรสักตัวหนึ่งมา ปิดทางไว้ก่อน เอ้ย เอ็งอย่าเพิ่งออกไป เอาอะไรดีนะที่มัน passive ได้ โอเคทุกคนเรามาต่อกันเลยนะ ผมก็จะแทงไปเลยละกัน เออ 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 เพราะว่าตอนนี้มันแบบว่า เออ มันอยู่ในท่านี้แล้วเหมือนมันติดบั๊กหรือติดอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ผมก็จะแทงไปให้สุดไปเลย จนกว่ามันจะสลบจะน็อกเลยละกันนะ อ่า ไป แทงไป โอ้ โอ้ อีกนานแค่ไหนก็จะแทงแต่ขอดูหน่อยละกัน เออ ต่อยแม่งเลย ต่อยซ้ำ โอเค เอ้ย ใกล้แล้ว เอ้ย พอดีเลยล่วงแล้วทุกคน อ่า เราได้แล้วนะ เป็นมังกรของเรา โอเค เดี๋ยวผมจะรีบ เอ้า เนื้อเราไม่ได้เอามาด้วยนี่นะ โอเค รีบเลย รีบเลย ผมขอเรียกแมงป่องก่อนละกัน เพราะว่าเนื้อเนี่ยอยู่ที่ตัวแมงป่องนะ เอ้ย ได้แล้วทุกคน มังกรตัวแรก ต้องใช้อานหรือเปล่า โอ้ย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  ตกใจ ตกใจ แป๊บหนึ่งขอเอาเนื้อก่อนนะ อ่า เนื้อ เรียบร้อย ผมตื่นเต้นกับมังกรตัวแรกไปหน่อยนะทุกคน อุ้ย แล้วทำไม ทำไมเลือดเองลดเยอะจังเลยนะ สงสัยโดนตัวอะไรตีเข้าแน่เลย สงสัยแมงป่องเราตีแล้วมั้ง โอเค กินกินกิน อ่า เรียบร้อยแล้ว ได้แล้วนะทุกคน โอ้โห ต้องใช้ที่ขี่อีก เอาเป็นว่ากลับบ้านก่อนละกันนะ กลับไปทั้งตัวใหญ่ๆแบบนี้นี่แหละ กลับไปเลย กลับไปเลย เดี๋ยวผมก็จะกลับไปด้วยเลยละกัน จะได้ไปทำอานแล้วก็มาขี่เล่นมันๆกันนะทุกคน อ่า กลับมาถึงบ้านแล้ว มา แล้วก็ไปหาอานใส่กันเลยดีกว่า อ่า มาปะปะหาอานใส่กัน เอ้ย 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 เดินเลาะนิดนึง <laughs> กลัว กลัวมันจะค้างอีกนะทุกคน ขอเดินเลาะหน่อย โอเค กลับมาถึงบ้านแล้ว ผมลืมดูเลยว่า อานมันชื่ออะไร เอ้ย แต่มันเป็นมังกรอานมันก็น่าจะแบบดราก้อนนะ อันนี้แหละ โอ้โห แล้วอานแต่ละอันนี่คือ ให้ armor ที่ไม่ธรรมดาเลยนะทุกคน โอ้ ใส่อันนี้ก่อนละกัน ห้าพัน โอเคได้แล้ว มา เอาอานมาใส่เลยดีกว่า โอ้โห ตัวใหญ่พอๆกับไอ้นี่เลยนะ โดโดเล็กซี่เลยนะทุกคน อ่ะ ใส่ไป แล้วผมก็ขอฝากอาหารด้วยละกัน นี่ทุกคน มังกรตัวแรกของเรา โอ้โห พาไปบินหน่อย พาไปบินหน่อย ไหนดูดิมีท่าอะไรมั่งเนี่ย ผมขอลองกดคลิกขวาก่อนก็แล้วกัน โอ้ เฮ้ย นี่มันนักทำลายหิน เอ้ย แล้วก็การเล็งค่อนข้างดีนะ นี่นี่ดูดิ เฮ้ยผมเล็งถูกด้วยอ่ะ เฮ้ยเล็งดีอยู่เล็งดีอยู่ ยังมีท่าอะไรอีกไหมอ๋อตัว C ตัว C นี่เหมือนกับขี้ขวานะทุกคน เป็นการปล่อยพลังออกมาเป็นคลื่นๆนะ แล้วนี้ก็เป็นการกัดธรรมดาโอเคเราลองไปหาตัวไหนสักตัวหนึ่งฆ่าดูดีกว่านะจะได้อัพเวลกัน ไหนขอลองเบเบสักตัวหนึ่งสิ อยู่ไหนกันหมดเนี่ยแถวนี้ไม่ค่อยมีตัวให้ฆ่าซะด้วยนะทุกคน โอเคไปแถวแถวเอ่อป่าไม้แดงแล้วกัน ไหนไหนไหนโอ้โหบินค่อนข้างช้านะนี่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 ลองยิงกลางอากาศ เอ้ยเล็งถูกไหมเนี่ย <laughs> เอ้า ทำไมมันผมเล็งสูงไปมันอยู่ต่ำจังวะ สงสัยมันน่าจะเป็นเรื่องยากนะที่เราจะเล็งไดโนเสาร์ที่เออมันบินอยู่อะ โอ้ยเล็งไม่โดนเลยว่ะ โอเคถ้าอันนั้นเล็งโดนแน่ ลุย เรียบร้อยเออเอ้ยผมเข้าใจหลักการเล็งมาแล้วให้ให้มองจากหัวนะ นี่เล็งจากหัวเล็งจากหัว โอเคหัวต่ำๆหน่อยยิง เออได้อยู่ได้อยู่เอาเอามีตัวมีตัวแค้นเคืองเรา โอเค ไหนลองมาอัพค่า stat สิโอ้ยแรกๆให้มาก็ตั้งแปดหมื่นเลยว่ะถือว่าไม่ธรรมดานะ โอเคผมอัพไปสักเออสามแสนละกัน แล้วก็โห speed นี่ช้าไม่ไหวจริง ตัวนี้เนี่ยที่ผมจับมาเนี่ยมันเกือบดีนะแต่ตอนสุดท้ายเนี่ยเหมือนแมงป่องของผมมันจะไปตีมั้ง เออมันเลยทำให้เขาเรียกว่าไงนะค่า taming มันลดนะเลเวลที่ได้มาก็เลยได้มันน้อยมากๆลดจนแทบจะเป็นศูนย์เลยละมั้ง น่าเสียดายนะแต่ก็ไม่เป็นไรเอามาขี่เล่นก่อน <laughs> ถือว่าเป็นประสบการณ์ในการจับนะทุกคน ก็คือจับไม่ยากนะ ที่จับไม่ยากนี่ก็ต้องมีแบบมีขื่อดีๆนะแบบให้มันติดหินหรือติดอะไรสักอย่างอ่ะอ่ะมันจะได้ไม่บินไปไหนไกลเพราะว่าถ้ามันบินอยู่เนี่ยเราคงไม่รู้จะจับมันยังไงแน่นอน โอเคพ่นไฟไป ไหนเดี๋ยวผมจะขอดูหน่อยว่ามันแปลงเป็นธาตุไหนได้บ้างโอ้โห สี่ธาตุเลยเนี่ยเยอะมากๆเลยนะทุกคนโอ้นี่เป็นธาตุพิษเหรอเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมจะลองจับมาอีกตัวหนึ่งแล้วเปลี่ยนเป็นธาตุพิษดูดีกว่านะจะได้แบบไปจับตัวอื่นได้ง่ายๆอ่าฮะส่วนเจ้าตัวนี้เนี่ยเอ้ยหรือจะทำเจ้าตัวนี้เป็นธาตุพิษไปเลยวะดีวะ เพราะว่าธาตุพิษเนี่ยไม่ต้องอาศัย damage เยอะ เออเดี๋ยวผมทำเจ้าตัวนี้เป็นธาตุพิษกันเลยดีกว่า ตอนนี้ของผมก็มีพร้อมเรียบร้อยหมดแล้ว เหลือแค่ปั๊มเวลเจ้าตัวนี้ให้ตัน เออ ถ้าจะทำเวลให้ตันเร็วๆเนี่ยสงสัยต้องไปแบบ หาจับตัวโหดๆมาฆ่าไม่ต้องจับดิพูดผิดพูดผิดหาฆ่าตัวโหดๆแถวนี้ไม่มีตัวโหดให้เราเลย โอเคลุยพวกพวกกระจอกพวกนี้ไปก่อน เออ กัดไป กัดไป โอ้เสียงแบบเสียงย่ำเท้านี่ดังมากเลยนะทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ย งำ งำไปหนึ่งคำ งำไปอีกหนึ่งคำ เวลน่าจะเยอะแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองบินไปที่ไกลๆดูสักหน่อยหนึ่งนะ โอเค เราบินกันมาดูตรงนี้ดีกว่าว่ามีตัวอะไรให้เราฆ่าบ้างนะทุกคน มังกรเราก็อาจจะยังไม่โหดเท่าไหร่แต่ในอนาคตเนี่ยต้องโหดแน่นอน อย่างน้อยก็เป็นตัวที่เอาไว้จับสัตว์ตัวอื่นได้แล้วกัน อ่านี่ผมเจอแล้ว ขอเล็งหน่อย เอ้ย เล็งแบบนี้มันเล็งไม่โดนนี่หว่า ต้องเล็งที่หัว ลืมลืมลืม เอ้ย ไม่โดนอีกแล้ว พ่นไปมาดิ พ่นได้เรื่อยๆอ่ะ เอ้ย โอ้ย พ่นเรื่อยๆ เออ แต่ว่าถ้าทำแบบนี้เนี่ยมันคงไม่ตายสักทีหรอกนะ เพราะว่าเลือดไอ้พวกนี้มันเยอะ ผมต้องลงไปบู๊แหลกกับมัน นี่ เออ อุ้ย ทางงับแรงมากทุกคน โอเค จัดไป โอ้โห แล้วก็เสียงเอฟเฟกต์ค่อนข้างดัง โอเค ประมาณนี้ก็น่าจะทำให้เราได้เวลมหาศาลแล้วนะ เดี๋ยวผมจะบินกลับบ้านเลยละกัน แล้วก็จะไปทำเป็น Poison Dragon อ่า ไปกลับบ้านกันเลย โอเค นี่นะทุกคน เราก็จะคราฟกันมาเลย เป็นพลอมคอของเรา แล้วก็ต้องใช้น่าจะเป็น นี่ใช้ Poison อันนี้ น่าจะใช้ไม่กี่อัน แล้วก็มีอย่างอื่นอีกไหมนะ พวกน้ำมัน พวกโพลิเมอร์อะไรพวกนี้ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามีอย่างอื่นอีกไหม คงต้องออกไปดู แต่ว่าพกไปก็ไม่เสียหาย <laughs> โอเค ขอพกไปหน่อยละกัน เผื่อว่ามันต้องใช้นะ เออ เอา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 ไป เอาไป เอาไป ครั้งที่แล้วนี่มันใช้อะไรบ้างผมก็ลืมไปแล้วนะ โอเค ประมาณนี้ก่อนละกัน ไหนเจ้ามังกรของเราอยู่ไหน โอเค ผมจอดไปสักไกลเลยนะทุกคน <laughs> วิ่งหน่อยแล้วกัน เออ อู้ เท่มาก คือร่างสีนี้ก็เท่อยู่แล้วนะ ไม่ต้องเปลี่ยนร่างก็เท่แล้วนะเองเนี่ย อ๋อ ไม่ต้องใช้อะไรเยอะเลยนี่หว่า แค่ใช้พรอมคอแล้วก็ใช้ไอ้นี่นะ นี่ แค่นี้เองก็ได้แล้วทุกคน ผมขอเก็บสิ่งสำคัญสำคัญออกมาก่อนแล้วกัน อ่า น่าจะประมาณนี้ โอเค กดตัว E ครับเลย แล้วก็ดึงอานออก มาแล้วก็มาดูวิวัฒนาการกันเลยดีกว่า เอา โชว์เลย โชว์เลย ท่านเทพ โชว์เลย โอ้ยแค่นี้ก็เท่มากแล้ว ถ้าเป็นร่างเขียวนี่มันจะเป็นยังไงวะเนี่ย ผมรอดูอยู่นะ ขอแบบเท่ๆเลย เอ้ย ปีกมัน มันไอ้นี่ได้นี่หว่า มันเป็นเหมือนอะตอม ตอนแรกผมก็นึกว่ามัน เออ มันแหลกนะ โอเค มาแล้วทุกคน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อู้อย่างเท่ โอเค โอ้โห ตัวเขียวก็เท่ดีเหมือนกันนะเนี่ย ดีไซน์ก็เหมือนเดิมนะทุกคน แต่ว่ามันก็กลายเป็นสีเขียวนะ ลงจอดลงจอดลงจอด ไหนผมขอ test เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ test damage เหรอ damage ค่าสลบเหรอ ผมจะทำให้เจ้านี่จอดยังไงเนี่ย โอเค ตามมานี่ก่อน ตามมาตามมาตามมา เดี๋ยวเราค่อยเรียกให้มันลงจอดกันข้างนอกนะ เพราะว่าถ้าเรียกตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเจ้าตัวอื่นมันต้องตามมาแน่ๆเลย โอเค บินตามมา บินตามมา อ่า ผมจะชี้มัน ลงมา ลงมายัง เร็ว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 เอ้ย ลง หยุด หยุด เออ ได้แล้ว ขอขึ้นคีย์หน่อย ยัดอาร์ตเข้าไป ปาบ ปาบ เอ้ย เหมือนว่าถ้าสมมุติว่าเป็นร่างเขียวแล้วก็สามารถแบบเป็นร่างอื่นได้นะ เออ เฮ้ย ดีดีดี ไหนเจ้าตัวนี้พอที่จะเป็นตัว test ค่าสลบของเราได้หรือเปล่า กัดคำหนึ่ง อู้ สุดยอดทุกคน นี่แหละที่ผมตามหา damage ไม่ต้องแรงแต่ค่าสลบนี่ โอ้โห สุดยอด โอเค คลิปนี้ก็คือถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ชอบกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้นาย MAOMAEW GAMER ด้วยนะ แล้วก็ไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย นี่พ่นไฟโชว์พ่นไฟโชว์